เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะที่คุณทักษิณชินวัตรอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพและในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ ซึ่งตอนครึ่งวันเนี่ยนะได้มีการใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัว
ครับ
ตั้งแต่ตอนเช้าที่ไปรับประทานอาหาร ไปทานกาแฟตอนกลางวันไปทานอาหารที่ร้าน แล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยนะคะไปเหมือนแบบไปดูเอ่อขออภัยก่อนก่อนที่จะไปกินข้าวอ่ะไปดูสัตว์
อืม
เออที่ไนท์ซาฟารี
Night Safari
ไปสวนสัตว์ที่ไนท์ซาฟารีนะคะแล้วมีการไปตั้งชื่อให้กับลูกสิงโตตัวหนึ่งเออตั้งชื่อว่าอะไรเดี๋ยวไปลองไปดูกันหน่อยนะเนี่ยค่ะบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายที่คุณทักษิณเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ปรากฏว่าเจ้าตัวพร้อมกับครอบครัวเดินทางไปรับประทานอาหารเช้ากันที่ร้านอาหารคาเฟ่เดอโอเอซิสที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งก็ถือเป็นการเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ในวันสุดท้ายก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพในช่วงบ่าย ซึ่งเมื่อวานเนี่ยตลอดทั้งวันก็คุณทักษิณไม่ได้สวมเฝือกคอแล้วนะเอาเฝือกออกแล้วเนี่ยนะคะ โดยคุณทักษิณได้มีการกล่าวถึงการรับประทานอาหารร่วมกับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีบอกอาหารหลากหลายดีแล้วก็อร่อยด้วยเป็นเรื่องธรรมดานะที่สิบเจ็ดปีได้พบเจอกับคนเก่าคนแก่บ้างถือว่าเป็นเรื่องที่ดีส่วนคุณเศรษฐาได้มาขอคำปรึกษาอะไรหรือไม่คุณทักษิณบอกว่าไม่มีเพราะคุณเศรษฐามีเวลาน้อยแล้วก็ต้องไปประชุมภารกิจเรื่องของไฟป่าต่อแต่ตนเนี่ยพูดติดตลกไปบอกคุณเศรษฐาว่าอย่าประชุมเกินเที่ยงคืนนะเดี๋ยวเขาขอโอที คุณทักษิณยังเปิดเผยถึงอาการปวดหลังนะคะบอกว่าดีขึ้นมากแล้วแต่ว่ายังต้องพ่นสเปรย์แก้ปวดอยู่ตลอดจากนั้นเนี่ยคุณทักษิณพร้อมกับครอบครัวลูกๆหลานๆก็ไปเที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีทันทีที่คุณทักษิณลงจากรถก็ได้มีการทักทายเจ้าหน้าที่ประจำสวนสัตว์ที่มารอต้อนรับแล้วก็ทักทายคุณพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่มารอให้การต้อนรับแล้วก็แซวคุณพวงเพชรด้วยนะบอกว่าวันนี้รัฐมนตรีมานำทัวร์ด้วยตัวเองเลยหรือแล้วก็ขอให้คุณพวงเพชรแนะนำหน่อยซิสัตว์ตัวไหนชื่ออะไรมาจากไหนกันบ้างหลังจากนั้นนะคะก็เข้าไปในพื้นที่ด้านในเพื่อไปชมสวนสัตว์เห็นบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยนะมีการไปอุ้มลูกสิงโตสีขาวที่เพิ่งจะคลอดออกมาได้เพียงแค่เจ็ดวันนี่นี่นี่ เนี่ยค่ะ แล้วทางเจ้าหน้าที่ก็ขอให้คุณทักษิณเนี่ยตั้งชื่อให้กับลูกสิงโตด้วย
อืม
คุณทักษิณตั้งว่า The Only นี่ เหตุผลที่ตั้งว่า
The Only
The Only เพราะว่าปกติลูกสิงโตเขาจะออกลูกหลายตัวใช่ไหมแต่แม่สิงโตตัวนี้ออกลูกมาเพียงตัวเดียวก็เลยมีความพิเศษกว่าสิงโตตัวอื่นๆคุณทักษิณก็เลยตั้งชื่อให้ว่า
อืม
The Only นี่
อื ม The Only ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของคุณทักษิณเองยังได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเหมือนกันภายหลังเสร็จสิ้นการเดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับโดยได้กล่าวให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินด้วยนะครับในทุกเรื่องเลยเพราะว่าการทำงานมีความยากกว่าสมัยช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งนะและก็มีความซับซ้อนดังนั้นฝ่ายการเมืองก็ต้องร่วมมือกันและต้องให้กำลังใจข้าราชการฝ่ายประจำและก็นักการเมืองด้วยที่ต้องร่วมมือกันเนื่องจากปัญหาเนี่ยมันยากกว่าเดิมและการแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆเนี่ยบางก็ต้องเปลี่ยนเพราะโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม คุณทักษิณเนี่ยนะครับยังกล่าวถึงภาพรวมการเดินทางกลับมาจังหวัดเชียงใหม่ตลอด สาม วัน โดยบอกว่ารู้สึกอบอุ่นและดีใจ เพราะจากเพราะปีที่จากไปเนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยก็คิดถึงบ้านเกิดเมืองนอน คิดถึงอาหาร วัฒนธรรม และก็คนเก่าๆทำให้เราเนี่ยนะครับรู้สึกกระชุ่มกระชวยมากขึ้นขณะเดียวกันคุณทักษิณยังชี้แจงถึงดราม่าด้วย และกระแสข่าวต่างๆที่เกิดขึ้น ตั้งแต่กลับประเทศไทย และก็ออกจากโรงพยาบาลตำรวจ โดยยืนยันเลยคำว่าดราม่าก็คือเรื่องไม่จริง
อืม
จบโอเคไหมครับ ส่วนที่เดินทางมาจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้ และมีการวิพากษ์วิจารณ์กันถึงอาการป่วยของตนเนี่ยนะฮะคุณทักษิณบอกว่าไม่เป็นไร เพราะภาวะจิตใจคนสำคัญกว่า ถ้าภาวะจิตใจแย่ก็อาจจะทำให้อย่างอื่นรวนตามไปได้ พร้อมยืนยันสภาพจิตใจณขณะนี้สภาพจิตใจเนี่ยดีแล้ว เพราะว่ามีลูกสาวลูกชายอยู่ใกล้ๆและก็มียังมีหลานๆอีกเจ็ดคน ซึ่งเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคนแก่ในวัย เจ็ดสิบห้า ปีพร้อมขอให้เข้าใจและเห็นใจคนแก่ในวัย เจ็ดสิบห้า ปี ที่จากบ้านเกิดเมืองนอนไปนาน ซึ่งในวันนี้ได้กลับมาแล้ว ใครไม่ชอบหน้าก็ขอให้ต่างคนต่างอยู่ครับ
ดราม่าก็คือดราม่า
ค่ะ
ดราม่าแปลว่าเรื่องไม่จริงจบโอเคไหมครับ
ค่ะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
แต่แต่ที่ที่มาตอนนี้ก็เหมือนเกิดก็วิจารณ์เรื่องอาการป่วยของท่านเหมือนกันนะคะ
ไม่เป็นไรครับคือภาวะจิตใจคนมันสำคัญ
ค่ะ
ถ้าภาวะจิตใจแย่มันก็แย่ มันก็ทำให้อย่างอื่นมันลวนได้
ตอนนี้ใจดีเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
วันนี้โอ้ใจดีมีลูกสาวอยู่ใกล้ๆลูกสามคนอยู่ใกล้หลานเจ็ดคนมัน
อืมใครไม่ชอบก็ให้ต่างคนต่างอยู่กันไปเออ
ต่างคนต่างอยู่
นี่แบบนี้เลยนะคะ